ค่ะ ชื่อฝนนะคะ โครงการ Siri place จรัญ-ปิ่นเกล้าค่ะ ก็อันดับแรกเลยคือมันจะเป็นเรื่องผลงานที่มันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะตรงตามสไตล์เราเนาะแล้วก็เป็นเรื่องของการให้คำปรึกษาให้บริการนะคะ ตั้งแต่ตอนที่เข้าไปปรึกษาแล้วก็มีความประทับใจในส่วนนี้ค่ะ ก็ถือว่าพึงพอใจในระดับหนึ่งเลยอะค่ะ เพราะว่างานออกมาตามที่ปกติอะค่ะ เวลาคุยงานกันเขาก็จะมีแบบ ทรี ดี อะไรอย่างนี้ให้ใช่ไหมคะ ก็เป็นไปตามที่เราตั้งไว้ว่าเออมันจะต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราเริ่มงานนะคะก็จะเริ่มจากตอนตอนแรกก็คือมีการทำสัญญาใช่ไหมคะหลังจากที่ทำสัญญาแล้วเนี่ยก็จะมีการตั้งกลุ่มไลน์อะค่ะในกลุ่มไลน์เนี่ยก็จะมีการให้คำปรึกษาการแนะนำต่างๆอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเฟอร์นิเจอร์การเลือกกระเบื้องอะไรต่างๆเงี้ยค่ะแล้วก็สมมติว่าเราเราเลือกบ้านเราอันนี้เป็นบ้านหลังแรกของเราเนาะก็เราก็จะมีคำถามมากมายอะค่ะว่าเอออันนี้เป็นยังไงทำไมถึงเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทางช่างอะค่ะทุกคนทีมงานเนาะก็จะให้คำปรึกษาเราเป็นอย่างดีอะค่ะไม่ได้มีการแบบเออเขาเรียกว่าเกี่ยงที่จะตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคเลยนะคะก็คือประทับใจอะค่ะแบบ สาม ดี ใช่ไหมคะคืออาจจะไม่ได้คือเป็นไปตามที่เราแบบอ่าเขาเรียกวางไว้ว่าเออคอนเซปต์เรามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะของจะวางอย่างนี้อ่ะตู้ติดตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือพวกเฟอร์นิก็คือเป็นไปตามที่เราคิดเออเนาะเป็นไปตามที่เราคิดแหละแต่พวกเฟอร์นิเจอร์ก็คือเราเราเลือกเองใช่ไหมแล้วมันก็เลยแบบมันก็เลยลงล็อกกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปตามกำหนดนะคะอพอดีที่โครงการเราค่ะก็จะมีเขาปกติก็จะให้ทำงานแค่จันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมคะแล้วก็วันเสาร์นี่ก็จะให้แค่ครึ่งวันมันก็จะมีวันที่ขาดหายไปเนาะก็ถือว่าเป็นไปตามที่กำหนดนะคะแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะเร็วกว่าอาจจะเร็วกว่าด้วยค่ะ ค่ะคือตอนนี้สิ่งที่ทำคือมันดีอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วก็อยากจะให้รักษาความมาตรฐานตรงนี้ค่ะให้ดีขึ้นไปเพื่อเอ่อเป็น เป็นกำลังใจตัวเองแล้วก็ <laughs> มีผลงานให้ออกมาอีกเรื่อยๆอะค่ะ